เอาผู้หญิงหรือผู้ชายดีตากล้อง
ผู้ชาย
หืมอร่อยนะ
ขึ้นนั่ง ขึ้นนั่งโลดเล่า
เอ๊ะ กราบสวัสดีครับทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแกะยับและแกะยับวันนี้นะฮะมันไม่ใช่ของเล่นหรืออะไรแต่ว่าเราสามารถหาของที่หาได้ทั่วไปเนี่ยแหละมาแกะวันนี้ dream ก็จะมาแกะเอ่อ Kinder Joy นะฮะอันนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่ามีขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็หาซื้อได้ทั่วไปนะฮะอันละสามสิบห้าบาทแล้วก็อันนี้ King Egg นะฮะอันนี้อันละยี่สิบหกบาทก็คืออันใหญ่กว่ามากๆนะฮะซึ่งคอลเลกชันของเขาอ่ะมันก็จะออกเหมือน Kinder เหมือนเหมือน Kinder สมมติว่าไอ้ King Egg เนี่ยมันมีของผู้ชาย Kinder Joy ก็มีของผู้ชายเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาแกะกันว่า Kinder Joy สองแพ็คเราจะได้ของเล่นอะไรบ้างตากล้องครับของผู้หญิงหรือของผู้ชายก่อนดีครับของ Kinder
ของผู้หญิง
เออเออเอออู้ ก็คืออีน้องปูปุ๊กปิ๊กนะซึ่งคอลเลกชันนี้ก็จะมีน้องปลาแล้วก็อีน้องปูปุ๊กปิ๊กซึ่งเราได้ปูนั่นเองครับการต่อปูนั่นก็คือมีสองชิ้นส่วนนั่นเองนะครับนี่น้องปูโอ้ยนี่ของผู้หญิง แล้วรู้ได้ไงผู้หญิงมันชอบปูวะ ต่อไปนะเราจะมาฝั่งของ King Egg กันบ้างนะครับผมเอาผู้หญิงหรือผู้ชายดีตากล้อง
ผู้ชาย
เฮ้ยเราลืมเราลืมอะไรรู้ไหมเราลืมชิมขนมของ Kinder Joy เราจะมาเปรียบเทียบกันนะอันนี้คือขนมของ Kinder Joy นะครับตากล้องครับลองชิมดูครับ
อืม
หืมอร่อยนะ อร่อยเลย อร่อยเราจะมาแกะ King Egg นะครับของผู้ชายแล้วเราจะมาชิมรสชาติด้วยว่ามันต่างกันยังไงครับ กูยังไม่ได้กินอะไร มันโอ้ ทุกคนครับ King Egg อันใหญ่นะฮะก็คือจะมีทั้งของ ของผู้ชายและของผู้หญิงเลยก็คือจะมีสองอันแล้วก็จะมีสองช้อนด้วยอารมณ์เหมือนกับว่าคุณแม่นะฮะมีลูกชายและลูกสาวซื้อให้จะได้ไม่ตีกันนะครับและของเล่นในกล่องนะ เหมือนสปอนบ๊อบขาดสารอาหารน่ะประทับใจมากดูนี่ อ่าเป็นสปอนบ๊อบเวอร์ชั่นแสงสีเสียง light and sound นะฮะ อันนี้มีประโยชน์มากเวลาไฟดงไฟดับก็ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะฮะของ King Egg นะครับ เอาไปเอาไปกินอ่ะลองกัดดู กัด
ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบอะ
ไม่ค่อยชอบ มันเป็นถั่วเป็นถั่วลิสงถ้าพูดถึงตัวถั่วนะฮะจะเป็นถั่วลิสงนั่นเอง จริงๆช็อกโกแลตเขาไม่แย่แต่ถั่วมันมาตัด texture ของช็อกโกแลตเกือบจะดีอยู่แล้วอะต่อไปนะครับเป็น Kinder Joy ของผู้ชายซึ่งไอรสชาติของขนมเนี่ยเราจะไม่พูดแล้วเพราะเราพูดไปแล้วนั่นเองแต่ว่าเราจะมาสุ่มของเล่นข้างในกันนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างมันคืออะไรมันคือไอออนแมนครับโอ้โห รู้ได้ไงนะผู้ชายชอบไอออนแมนเนี่ยฮะก็เหมือนว่าจะเอาไอตัวตุ๊กตุนเนี่ยไว้ข้างในอย่างนี้ ต่อไม่เป็นนะไม่ชอบต่ออ่ะต่อไปเราจะมาแกะของผู้หญิงฝั่ง King Egg กันบ้างดีกว่านะครับ ชอบมากๆเลยครับเป็นน้องเต่าทองแบบว่าไม่อิงตามสีตามธรรมชาติด้วยนะฮะแต่ไปอิงตามใจคนทำนั่นเองครับผมคือหัวเขียวตัวฟ้าและขาส้มนั่นเองครับตามใจคนทำสุดๆเลยคนทำอยากใส่สีอะไรใส่ไปเลยครับอ่ะต่อมานะครับผมจะเป็นอ่าของผู้หญิงนะครับ Kinder Joy นะครับ อ๋อเหมือนลูกเต๋าทุกคนเหมือนลูกเต๋าก็คือให้เราหมุนพอมันหยุดตรงไหนแล้วยังไงล่ะ <laughs> ก็คือเอาไปตกลงกันเองนะว่ามันหยุดตรงนี้คือมึงต้องนับหนึ่งนับสองนะเอาไปตกลงกันเองถ้าตกลงมาได้ก็ลองตบกันดูนะครับผมนะแล้วก็ตกลงกันด้วยว่าจะเอาอีตัวนี้หรือว่าจะเอาอีตัวนี้นะครับผมเป็นตัวรู้สึกว่าจะเป็นมันคือน้องอุ๋ง เดี๋ยวดิมจะแกะ Kinder Joy ของผู้ชายต่อเลยนะครับ อืมเฮ้ยดูเป็นผู้ชายขึ้นมาหน่อยนะฮะนี่เป็นรถตำรวจอย่างนี้นะครับผมเผื่อใฝ่ฝันไปว่าอยากเป็นตำรวจนะฮะเอาละรถกูไปไม่ได้แล้วครับเพราะว่าล้ออยู่ข้างบนครับผมจะไปยังไงตำรวจคนนี้ต้องเป็นตำรวจที่ไม่สมประกอบ เฮ้ยดูเขาทำหน้าทำหน้าแบบเออ อันนี้ต่อเลยนะครับเป็น Kinder Joy ของผู้หญิง สำหรับเด็ก wannabe นะครับผมอยากจะโตไปอยากจะเป็น mermaid นะครับเอออยากมีขาดีๆไม่ชอบอยากมีครีบนะอย่างนี้ต้องตัดขาเป็นเด็กที่สามารถมีได้ทั้งขาอ่ะอันนี้เป็นขาใช่ไหมอ่ะดูอย่างนี้เป็นขาถ้าอยากจินตนาการเป็น mermaid ก็หมุนหมุนอย่างนี้มา อ่า อันนี้เป็น mermaid แล้วครับเด็กผู้หญิงอ่ะก็คงจะเกี่ยวข้องอะไรกับสัตว์แหละ เออ Kinder Joy เขาคงไปทำโพลสำรวจมาแล้วแหละว่าแบบเด็กผู้หญิงชอบอะไรมาเอากล่องนี้ให้หมดเลยนะครับ Kinder Joy ของผู้ชายนั่นเองผู้ชายมีความฝันใหม่แล้วครับคืออยากเป็นเชฟนะครับก่อนอื่นนะครับผมเขาแถมสติกเกอร์ให้เอามาแปะกับไอตัวนี้นะครับซึ่งดิมจะลองแปะดูช่วยอ้าเชฟตัวขาดครับเชฟคนนี้หัวขาดนะครับน้องๆอยากเป็นเชฟหัวขาดกันหรือเปล่าเม้นบอกด้วยนะถ้าอยากเป็นเชฟหัวขาดเราจะเอาไป put in อ่า something green นะครับเชฟวิธีการเล่นคือ เราเห็นสองห่วงนี่ไหมอ่าเราอาจจะแบ่งให้ไอ้ฟุกอันนึงไอ้แต้วอันนึงนะฮะแล้วก็ อ่าน้องๆอยากฝันอยากเป็นเชฟกันอยู่หรือเปล่าเอ่ยถ้าเจอแบบนี้ฝั่งนี้เราแกะจนหมดแล้วนะครับต่อไปเหลือแค่ผู้ชายกับผู้หญิงนะครับฝั่ง King Egg แล้วดูซิว่าผู้หญิงเนี่ยจะชอบอะไร โอเคเป็นไดโนเสาร์ประกอบนะครับซึ่งเป็นในลักษณะสองมิติ นะเป็นเป็นเอ่อพัสดุนี้น่าจะเป็นโฟมเขามีตัวอักษรอักษรภาษาอังกฤษด้วยนะฮะเพื่อเพิ่มความรู้ให้น้องๆหนูๆผู้หญิงนะฮะได้รู้จักเอ่อคำว่า alligator น้องๆจำไม่ด้วยนะถ้าไม่จำเดี๋ยวก็โดนพี่เคี่ยนหรอกเสียวเลยแหละนี่นะครับนี่ผู้หญิงก็เอาไปเล่นอย่างนี้ดูนะ ต่อไปมาฝั่ง Kinder Joy กันดีกว่านะครับผมเราจะเปิดประเดิมด้วยของผู้หญิงด้วยความไวแสงนะครับซึ่งครั้งนี้มาเป็นน้องน้องโลมาน้องเต่าแล้วก็น้องวานนั่นเองครับซึ่งครั้งนี้ดิมได้น้องวานวิธีประกอบนะฮะก็คือประกอบบนประกอบล่างอย่างนี้โอ้ เฮ้ยอันนี้ดื้ออันนี้ดื้อเป็นวานถลายไปเรื่อยครับ นี่นะครับเราลุมล้อมไปด้วยบรรดาสัตว์นะฮะแต่ว่าระวังปูมันจิ้มอะไรสักอย่างก็จะมีลูกเต่านะฮะเอาไปเล่นไฮโลต่อไปคินเดอร์ของผู้ชายนั่นเองนะครับ กูว่าแล้วผู้ชายนะฮะเท่าที่ดีมสังเกตมาน้องๆหนูๆผู้ชายจะเกี่ยวกับฮีโร่การช่วยเหลือแล้วก็สาขาอาชีพต่างๆนะฮะซึ่งน้องผู้หญิงไม่เคยคิดถึงอาชีพเลยคิดถึงแต่ว่าวันนี้กูจะเล่นสัตว์อะไรดีซึ่งอันนี้มาในอาชีพ ก่อสร้างนั่นเองครับผมหรือว่าช่างน่าจะเป็นช่างมากกว่านะฮะแต่ว่าช่างแม่งเหอะขายาวอย่างกระเป็ดเลยดูสิดูขาของช่างนะฮะแล้วมันไม่ balance กับตัวเท่าไหร่เลยนะ <laughs> แล้วก็เอา อันนี้ไปถือหน่อยเป็นไงล่ะอืมแต่ละอย่างมึงว่ามัน balance กันไหมนี่คือหน้าช่างและนี่คือขาช่างที่กระดกกระเดกได้นะฮะนี่เป็นอย่างนี้ได้และ ช่างก็ถือหนักไหมวะ เอาไปซ่อมหลังคาบ้านมึงต่อไปมาฝั่งผู้หญิงบ้าง Kinder Joy นะครับผม <laughs> และที่เขาแถมมาคือมีแค่นี้นั่นเองนะครับ
อะไรอ่ะ คืออะไรอ๋อมาน้
ให้ทำ เออน้องๆจะไปแขวนอะไรครับแขวนกระเป๋าโรงเรียนดีไหมเออเผื่อเพื่อนๆจะถามว่ามันคือตัวอะไรเนี่ยเราจะได้มีคนทักอยู่บ่อยๆไงเออเห็นไหมเป็นวิธีการเพิ่มความ popular ให้กับตัวเองนะฮะเวลาเอาไปแขวนกระเป๋านักเรียนเพื่อนจะเข้ามาหาบ่อยต่อไปมาของผู้ชายกันบ้างอืมตากล้องทายมาครับเกี่ยวกับอาชีพอะไรครับ
ำก่อสร้าง
ใช่เป็นการปลูกฝังแต่เด็กเนาะว่าน้องๆหนูๆเนี่ยโตไปเนี่ยจะต้องชอบสร้างตึกแน่ๆเลยจิ๊บนี่เออฮ่าฮ่า ซึ่งช่างก็ยังตัวใหญ่กว่ารถอยู่ดีนะฮะไม่มีอะไร balance กัน สักอย่างเดียวมาเรามาที่ King Egg ของผู้ชายกันบ้างดีกว่านะฮะหรือว่าอันสุดท้ายของเรานั่นเองของ King Egg ผู้ชายมันชอบอย่างนี้จริงๆเหรอแทนที่ผู้ชายจะชอบ alligator แต่ผู้ชายชอบ flower
สายหวาน
อ๋อเป็นผู้ชายสายหวานเนาะอันนี้ก็คือ Bee Butterfly และนี่ก็หมดไปแล้วนะกับฝั่งของ King Egg นั่นเองนะครับผมส่วนใหญ่เราจะได้แบบเป็นตัวกระดาษนะครับมาเหลืออีกสองอัน ตอนนี้ผู้หญิงอะเริ่มเป็นอาชีพแล้วเออเริ่มมีความฝันกับเขาบ้างแล้ว
นักดำน้ำ
รู้ได้ไง
<laughs> ไม่เดา
ว้าใช่ด้วยนะฮะก็ยังคงเกี่ยวกับทะเลอยู่ดีไม่ไปไหนทั้งสิ้นนะฮะรักในมหาสมุทรและมีน้องอุ๋งด้วยนี่อันนี้คือน้องอุ๋งและอันนี้ก็คือน้องอุ๋งเหมือนกันเวอร์ชั่นที่โดนจระเข้กัดไปแล้วเด็กผู้หญิงชอบไปทะเลชอบไปแย่ปลากระเบนชอบไปแย่แมงกะพรุนชอบโดนมันตอดชอบโดนมันต่อยอ่ะมึงไปอยู่กับ นะแล้วก็ไปสอนมันเลิกเพอเจอร์และสุดท้ายแล้วนะครับผมของผู้ชาย อ่ะถ่ายมา
เครื่องบิน
น้องๆอยากขึ้นกันไหมเอ่ยไทยแอร์เวย์เอามาแขวนตรงนี้ครับทุกคนอย่างน้อยมันก็บินได้เนาะตุบตับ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 วิวและก็จบกันไปแล้วกับแกะยับนั่นเองนะครับเราได้บทสรุปว่าผู้ชายจะประมาณนี้ของผู้หญิงจะประมาณนี้และของยี่สิบหกบาทของ King Egg ก็จะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะและสำหรับวันนี้ dream ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับบาย